ขอเชิญพบกับเด็กหญิงพุทธรักษาทองสุขาหรือว่าน้องหยกกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหยกกี้
ค่ะ
ค่ะ โอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คว้าเหรียญกลับบ้านมาเต็มไปหมดเลย ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าเวทีที่น้องหยกกี้ไปคว้าแชมป์มาเนี่ย มันชื่อเวทีอะไร แล้วมันมีการแข่งขันกี่ประเภทถึงได้เหรียญมาเต็มไปหมดแบบนี้
ก็เวทีที่ไปประกวดมานะคะ ชื่อว่า World Championship of Performing Arts นะคะ มีการขับร้องนะคะ มีการเล่นดนตรี มีการเต้น มีการเดินแบบ แล้วก็มีการแสดง
ค่ะ
แต่ว่าที่หนูได้แข่งมาก็จะเป็นการร้องเพลงค่ะโดยการร้องเพลงของหนูก็จะแบ่งเป็นอีกสองประเภทก็คือการร้องเพลงเดี่ยว แล้วก็การร้องเพลงไปด้วยเล่นดนตรีประกอบไปด้วย
เหรียญทั้งหมดเนี่ยได้มายังไงรอบไหนบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นเหรียญเหมือนเหรียญทองแดง เหรียญทอง เหรียญเงินนะคะ ก็จะได้มาตั้งแต่การร้องเพลงรอบแรกเลยค่ะ ส่วนเหรียญเล็กๆอันนี้นะคะ จะได้เป็นการเข้ารอบต่อไปเพื่อที่จะได้ไปออกทีวีที่ประเทศอเมริกา
อืม ค่ะ แต่ละรอบแต่ละรอบแล้วก็ต้องเรียกว่าตัดตัวแข่งขันเข้ารอบไปได้เรื่อยๆ แล้วก็คว้าเหรียญสะสมมาได้เรื่อยๆ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เห็นบอกว่ามีอยู่ มีอยู่รอบหนึ่งเป็น semi-final หรืออะไรนะ ที่มันมีปัญหาเรื่องของการแสดงอยู่ แล้วก็เหมือนดนตรีมีปัญหาใช่ไหมคะน้องหยก เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันสั้นๆก่อนนะคะ แล้วให้น้องหยกอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วน้องแก้ปัญหายังไงค่ะ
Just don't forsake it because no one can stop you. You know that I'm talking to you. When there's no one else, look inside yourself like your oldest friend. Just trust the voice within. Then you'll find the strength that will guide your way. If you love to begin, oh, trust the voice within.
สุดยอดมาก ไหนเล่าให้ฟังเบื้องหลังหน่อยนะ วินาทีนั้นเป็นยังไงคะน้องหยก
ก็พอเพลงดับนะคะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าดีแต่ว่าในเมื่อเราเข้ารอบ
อืม
semi แล้วเพราะว่า semi มันเข้ายากนิดนึงนะคะ เพราะเขาจะต้องตัดผู้เข้าแข่งขันออกเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะ เลยทำให้พอเราร้องเพลงเนี่ยทำให้ first impression ของเรากับกรรมการในรอบ semi final มันต้องดีมากๆเลยค่ะถึง
อืม
เราจะได้เข้ารอบ final ต่อไป
อืม ค่ะ พอเพลงดับปุ๊บ แต่พี่หนิงเห็นน้องหยกแทบจะไม่ชะงักแบบสังเกตอาการได้เลยอะ แต่จริงๆในใจตกใจมากใช่ไหมตอนนั้น
ใช่มากค่ะ
<chuckles> แต่ว่าแป๊บเดียวไหวพริบดีมาก แล้วก็ร้องต่อเลย The Show Must Go On ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทุกคนเขามองหนูเป็นตาเดียว แล้วก็มีคนปรบมือให้เยอะขนาดนั้นเนี่ย คือกำลังใจมาเลยไหม รู้สึกยังไงตอนนั้น
กำลังใจมาเลยค่ะ รู้สึกว่าการที่เราซ้อมมาทั้งหมดคือไม่เสียดายเปล่าเลย
<chuckles> สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือรอบ Semi-Final ซึ่งแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วน้องหยกก็สามารถที่จะเป็นแชมป์นะคะ ในรุ่นอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีใช่ไหม อ่า แล้วก็เนี่ยคว้าเหรียญมาแต่ละรอบแต่ละรอบมาให้เป็นที่ภาคภูมิใจกับทั้งทางโรงเรียนแล้วก็คนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะ การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นเวทีระดับโลก เห็นว่าประเทศไทยเองก็ยังไม่เคยมีแชมป์มามากนักใช่ไหมคะ มีหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจ หลายคนอาจจะยังพอจำได้คุณเก่งทัชยะประทุมวัน อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องหยกกี้เดินตาม เดินตามรอยพี่เก่งด้วยใช่ไหม
ใช่
น้องหยกอยากจะขอบคุณใครที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริมสนับสนุนให้หนูเดินตามฝันอยู่ณเวลานี้ แล้วก็จะเดินต่อไปในอนาคตด้วย
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ที่จะขอบคุณก็คือคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ที่ช่วย support หนูมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็มีทางสถาบันที่หนูเรียนอยู่ก็คือพิชาศิลป์นะคะครูครูพิชปณิธานศรีเอี่ยมค่ะ
เออ
แล้วก็มีโรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะ
อืม
ก็คือครูวีระวันทวาดีนะคะ เป็นครูประจำชั้น แล้วก็เป็นครูที่เรียกว่าอยู่กับหนูตั้งแต่มหนึ่งเลยค่ะ ช่วย support ในหลาย ๆ เรื่องเลย